สวัสดีครับมิตรรักแฟนสปอย ขอต้อนรับเข้าสู่ GU Channel จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อคุณถูกจ้างให้ไปจีบสาว แต่แล้วคุณกลับหลงรักเธอขึ้นมาจริงๆ และเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นยังไง ไปติดตามกันได้ในสปอยหนังเรื่อง 10 Things I Hate About You 10 กฎเฮลเด็ดหัวใจเฮี้ยว ถ้าหากเพื่อนๆพร้อมกันแล้ว ไปชมกันได้เลย เปิดฉากมาเราก็จะเห็นเหล่าสาวๆ high school กำลังมีความสุขกับแก๊งเพื่อนสาว ผิดกับแคทแม่สาวรถคันข้างๆ แม่สาวสุดเฮี้ยวมนุษยสัมพันธ์ต่ำ ฉากต่อมาเราก็จะพบกับหนุ่มน้อยเจมส์คาเมรอน ที่เพิ่งย้ายมาเรียนที่โรงเรียนพาดัวแห่งนี้ หลังจากไอ้หนุ่มเจมส์ออกจากห้องไป อาจารย์เพอร์กี้ก็ได้เรียกพบพ่อหนุ่มอีกคน เขามีชื่อว่าแพทริกเวโรนาพระเอกหนุ่มพฤติกรรมกวนส้นตีนนำเข้าจากประเทศออสเตรเลีย เขามักถูกอาจารย์เพอร์กี้เรียกมาด่าเป็นประจำ หลังจากนั้นพ่อหนุ่มใหม่เฟรชชี่อย่างเจมส์ก็ได้ไปพบกับไมเคิลผู้ที่รับอาสาพาเด็กใหม่ทัวร์โรงเรียนแห่งนี้ ไมเคิลก็ได้แนะนำเจมส์ให้รู้จักกับนักเรียนกลุ่มต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นพวกคอกาแฟ พวกฮิปปี้ที่ชอบสูบบุหรี่ตาเสียหนู พวกหนุ่มที่นึกว่าตัวเองเป็นคาวบอย และพวกเด็ก geek บ้าเทคโนโลยี และตอนนั้นเองพ่อหนุ่มเจมส์ก็ได้ไปสะดุดตากับสาวสวยน่ารักคนหนึ่ง แม่จะโว้ยสาวคนนี้เขาเป็นใครนะไมเคิล ไมเคิลก็ได้บอกกับเจมส์ว่า สาวน้อยคนนี้มีชื่อว่าเบียงกาสแตทฟอร์ด นายอย่าได้ริอาจคิดจีบเธอเชียวละเพราะเธอนั้นทั้งสวยทั้งเรียนเก่งแถมเอาแต่ใจ แต่ที่สำคัญคือพ่อของเธอนั้นดุมาก ออกกฎไม่ให้ลูกสาวของเขาออกเดทกับหนุ่มๆคนใด และเราก็มาอยู่กันในชั้นเรียนของแม่สาวแคท คาบนี้เป็นการสอนบทกวีอันแสนโรแมนติก ซึ่งดูเหมือนแม่สาวแคทของเรานั้นจะไม่ชอบเอาซะเลย แถมเธอยังมีเพื่อนร่วมชั้นอย่างโจอี้ หนุ่มบ้านรวยเหมือนจะหล่อแต่หลงตัวเองชิบหาย คอยพูดจาแซวแม่สาวแคทของเราอยู่ตลอด หลังจากจบคาบเรียน ไอ้หนุ่มโจอี้ก็ไปสะดุดตากับแม่สาวเบียงกา เพื่อนของมันก็บอกว่าแม่สาวคนนี้นั้นมันไกลเกินเอื้อมนะโจอี้ แต่โจอี้ก็บอกไม่มีใครที่กูเอื้อมไม่ถึงหรอก ไอ้โจอี้กับเพื่อนมันจึงได้พนันกัน และตอนนั้นเองพ่อหนุ่มเจมส์ก็ถามไมเคิลว่าไอ้หนุ่มคนนั้นมันเป็นใคร ไมเคิลก็เลยบอกเจมส์ว่าไอ้หนุ่มคนนั้นมันชื่อว่าโจอี้ เป็นนายแบบแถมยังเป็นเสือผู้หญิงตัวยง แต่ดูเหมือนพ่อหนุ่มเจมส์ของเราตอนนี้จะตกหลุมรักแม่สาวเบียงก้าเขาเต็มเป่า ไมเคิลพยายามห้ามแต่เขาก็ไม่ฟัง ไมเคิลเลยบอกว่าเจมส์ถ้านายอยากลองดูก็ได้ ต่อมาระหว่างที่แคทกำลังเดินกลับไปที่รถของเธอ พร้อมกับเพื่อนสาวคนเดียวอย่างเมนเดล่า ก็ถูกไอ้โจอี้จอดรถแซวอีกตามเคย แต่มันก็ถูกแม่สาวแคทของเราด่ากลับไป ไอ้โจอี้ขับรถสปอร์ตต่อมาอีกนิด และก็ได้มาจอดหลีสาวน้อยเบียงก้ากับเพื่อน เบียงก้าที่ดูเหมือนจะชอบพ่อหนุ่มโจอี้ ก็เลยยอมให้มันขับรถไปส่งที่บ้าน ฉากต่อมาเรามาอยู่กันที่บ้านของแคท ระหว่างที่เธอนั่งอ่านหนังสืออยู่ริมหน้าต่าง พ่อของเธอก็ได้เอาจดหมายบางอย่างมาให้กับเธอ และตอนนั้นเองแม่สาวเบียงก้าก็โผล่มาด้วยทำให้เรารู้ว่าจริงๆแล้วแคทเป็นพี่สาวของเบียงก้า และดูเหมือนพี่น้องคู่นี้จะไม่ค่อยถูกกันสักเท่าไหร่ และตอนที่แคทเปิดจดหมายที่พ่อของเธอเอามาให้ ก็พบว่าเป็นจดหมายตอบรับจากวิทยาลัยแห่งหนึ่ง แคทดีใจมากที่สามารถสมัครเข้าเรียนที่นี่ได้ แต่พ่อของเธอนั้นไม่เห็นด้วยเพราะวิทยาลัยแห่งนี้อยู่ไกลออกไปอีกฟากหนึ่งของประเทศ แต่เบียงก้าน้องสาวบอกไปซะได้ก็ดี แคทเลยฟ้องพ่อของเธอเรื่องที่ผู้ชายมาส่งเบียงก้าที่บ้าน วอลเตอร์จึงดุลูกสาวของเขาเป็นการใหญ่ บอกว่าพ่อมีกฎอยู่2ข้อ ข้อแรกคือห้ามเดทกับผู้ชายจนกว่าจะเรียนจบ ข้อ 2 ก็คือห้ามแหกกฎข้อแรก เบียงกาบอกเห็นใจหนูหน่อยหนูไม่เคยออกเดทกับใครเลยวอลเตอร์ก็เลยบอกว่าดูอย่างแคทสิแคทก็ไม่เคยออกเดทกับใครเหมือนกัน แคทเลยบอกว่าใช่กับพ่อพวกผู้ชายที่โรงเรียนก็มีแต่พวกสวะ วอลเตอร์ได้ยินดังนั้นจึงตั้งกฎขึ้นมาใหม่ บอกว่าเบียงก้าสามารถไปเดทได้ ก็ต่อเมื่อแคทไปออกเดทเหมือนกัน เบียงก้าก็บอกแคทว่า นี่เธอไปหาคนหูหนวกตาบอดไปดูหนังสักรอบไม่ได้เหรอ แคทก็บอกฝันไปเถอะยะถ้าฉันไปแกก็ได้ไปเดทกับไอ้โจอี้ พี่น้องคู่นี้เขารักกันจริง ๆ วันต่อมาพ่อหนุ่มเจมส์ก็ได้มีโอกาสคุยกับเบียงก้า โดยการที่เขาหลอกติวภาษาฝรั่งเศสให้กับเบียงก้า ถึงแม้ว่าเขาจะไม่เคยเรียนมาก่อนก็ตาม ตอนนั้นเองพ่อหนุ่มเจมส์ก็ชวนเบียงก้าไปออกเดท แต่เธอก็บอกว่าตอนนี้พ่อเธอตั้งกฎใหม่ เธอจะสามารถไปออกเดทได้ก็ต่อเมื่อพี่สาวของเธอนั้นไปออกเดท และนั่นก็เป็นปัญหาใหญ่เลยทีเดียว เพราะว่าแคทพี่สาวของเธอนั้นออกจะเป็นคนต่อต้านสังคม ผู้ชายหน้าไหนก็ไม่กล้าเข้าไปจีบเธอ สมัยก่อนเธอก็ไม่ได้เป็นแบบนี้ ฉันก็ไม่รู้ว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้นกับเธอ เจมส์ก็ได้บอกกับเบียงก้าว่าไม่แน่อาจจะมีผู้ชายที่ชื่นชอบความอันตราย และกล้าที่จะเข้าไปจีบแคทก็เป็นได้ เขาเลยรับปากเบียงก้าว่าจะลองหาคนเข้าไปจีบแคทดู จากนั้นเจมส์ก็ได้มาปรึกษากับไมเคิลเพื่อไล่ถามบรรดาหนุ่มๆในโรงเรียน ว่ามีใครสนใจจะไปจีบแม่สาวแคทบ้างไหม แต่ไม่ว่าหนุ่มหน้าไหนได้ยินชื่อของแคทก็ต้องพากันขยาด ตอนนั้นเองเจมส์ก็ไปสะดุดตากับพ่อหนุ่มแพทริก ไมเคิลเลยบอกว่าอย่าไปยุ่งกับไอ้หมอนั่นเชียวล่ะ มีข่าวลือว่าไอ้หมอนั่นมันเป็นฆาตกร เคยถูกจับเข้าคุกอยู่เป็นปี เจมส์บอกงั้นดีเลยแบบนี้ใจถึงพึ่งได้ เจมส์ปรึกษากับไมเคิลว่าอาจจะต้องใช้เงินจ้างแพทริกไปจีบแคท แต่ปัญหาก็คือพวกเราไม่มีเงิน ไมเคิลจึงคิดแผนการหนึ่งขึ้นมาได้ เขาเข้าไปคุยกับไอ้หนุ่มบ้านรวยแต่หลงตัวเองแบบโจอี้ ที่มันก็อยากออกเดทกับแม่สาวเบียงก้าเหมือนกัน ไมเคิลไปบอกให้โจอี้ไปจ้างแพทริกให้ไปตามจีบแม่สาวแคทไปออกเดท เมื่อแผนการนี้สำเร็จโจอี้ก็จะสามารถไปเดทกับเบียงก้าได้เหมือนกัน โจอี้ก็เห็นว่าแผนการนี้มันดูเข้าทีอยู่ไม่น้อย ไอ้โจอี้มันเลยเข้าไปคุยกับแพทริกบอกว่าไอ้หัวหยอยกูจะจ้างมึงไปเดทกับแม่สาวแคท ไม่งั้นน้องเธอก็ไม่สามารถไปเดทกับฉันได้ แพทริกก็บอกนี่นายจะให้ฉันไปเที่ยวกับสาว แถมยังให้ค่าจ้างฉันอีกเนี่ยนะ แพทริกก็คิดว่าลองดูก็ไม่เสียหายได้ตังค์อีกต่างหาก เขารับเงินกับไอ้โจอี้มาแล้วก็เริ่มเดินหน้าทันที เขาเดินไปบอกแคทว่าไปเดทกันไหมแม่สาวน้อย แคทบอกไปเดทกับมึงเหรอที่ไหนในคุกเหรอไอ้เวร แพทริกเลยรู้ว่าแม่สาวคนนี้มันไม่ธรรมดาซะแล้ว วันต่อมาแพทริกก็พยายามไปตามตื้อแคทให้ไปออกเดทกับเขา แต่ดูเหมือนเธอก็จะยังใจแข็งเหมือนเดิม ไอ้โจอี้ก็กดดันเขาทุกวัน ระหว่างนั้นเจมส์และไมเคิลผู้อยู่เบื้องหลังแผนการครั้งนี้ ก็เห็นท่าไม่ดีเลยตัดสินใจไปคุยกับแพทริก บอกว่าจริงๆแล้วเขาสองคนเป็นคนวางแผน ให้โจอี้ไปจ้างนายให้ไปจีบแคท เพราะว่าพ่อหนุ่มเจมส์ก็แอบหลงรักแม่สาวเบียงก้าเหมือนกัน สองคนนี้เขาเลยบอกว่าเขาจะคอยให้ความช่วยเหลือแพทริก ให้สามารถชวนแคทออกมาออกเดทได้สำเร็จ จากนั้นเจมส์ก็เลยมาปรึกษากับเบียงก้าเพื่อหาข้อมูลว่าพี่สาวของเธอนั้นชอบผู้ชายแบบไหน เบียงก้าจึงพาเจมส์ไปรื้อห้องพี่สาวเธอถึงบ้าน เพื่อหาข้อมูลเกี่ยวกับสิ่งที่เธอสนใจ จากนั้นเจมส์และไมเคิลก็ได้ไปบอกข้อมูลที่ได้มากับแพทริก แคทนั้นไม่ชอบคนสูบบุหรี่ เธอชอบกินอาหารไทย เธอชอบฟังเพลงร็อก และก็บอกว่าพรุ่งนี้จะมีวงที่เธอชอบเล่นที่คลับแห่งหนึ่ง และพรุ่งนี้แคทจะไปที่นั่น วันต่อมาแพทริกจึงลองไปที่คลับตามที่ได้คำแนะนำเมื่อไปถึงเขาก็ได้มาพบกับเป้าหมายของเขาแม่สาวแคทแพทริกก็มานั่งแอ๊บกินเหล้าอยู่ที่บาร์ตอนนั้นเองแม่สาวแคทก็เดินมาเห็นเขาพอดีเธอก็มาถามว่าเขามาทำอะไรที่นี่แพทริกก็แอ๊บว่านี่คือวงดนตรีโปรดของเขาตอนนั้นเองแม่สาวแคทก็ดูเหมือนจะเริ่มประทับใจพ่อหนุ่มแพทริกคนนี้ขึ้นมาบ้างแล้วแพทริกก็ได้เอ่ยปากชวนเธอไปออกเดทที่งานปาร์ตี้แต่แคทก็ยังคงตอบปฏิเสธอยู่วันต่อมาขณะที่เบียงก้ากำลังขอร้องพ่อเธอให้อนุญาตออกไปเที่ยวที่งานปาร์ตี้แต่พ่อของเธอก็บอกว่าเขามีกฎอยู่แล้วถ้าแคทไม่ไปเบียงก้าก็ห้ามไปตอนนั้นเบียงก้าจึงเดินเข้าไปพยายามขอร้องแคทบอกว่าเธอช่วยทำตัวเป็นพี่สาวฉันสักครั้งได้ไหมช่วยไปปาร์ตี้เป็นเพื่อนฉันหน่อยและแล้วคราวนี้แคทก็เริ่มใจอ่อนเธอตอบตกลงไปงานปาร์ตี้พร้อมกับน้องสาวของเธอเมื่อไปถึงที่งานแคทก็ได้เจอกับไอโจอี้มันก็ได้เดินเข้ามาพูดจาไม่ดีกับเธออีกตามเคยและมันก็ได้ถามหาเบียงก้าน้องสาวของเธอแคทก็ได้บอกให้มันอย่าไปยุ่งกับน้องสาวเธอแต่แล้วดูเหมือนคำพูดของเธอก็จะไม่เป็นผลเบียงก้าเดินควงกับไอโจอี้อยู่ในงานแคทห้ามเท่าไหร่น้องสาวของเธอก็ไม่ฟังเบียงก้าบอกแคทว่าอย่ามายุ่งกับเธอให้มากแล้วหัดไปมีความสุขกับชีวิตซะบ้างแคททั้งโมโหและเสียใจที่ได้ยินน้องสาวของเธอพูดแบบนั้นเธอจึงหยิบเตกิล่ามากระดกไปหลายช็อตเล่นเอาพ่อหนุ่มแพทริกของเรางงไปเลยพ่อหนุ่มเจมมาถึงที่งานแล้วก็พยายามมองหาสาวในฝันของเขาแต่ก็ต้องพบว่าตอนนี้เบียงก้าไปเดินควงอยู่กับไอโจอี้แต่หลังจากที่เบียงก้าเดินคุยกับไอโจอี้สักพักก็พบว่าผู้ชายคนนี้มันมีแต่ความหลงตัวเองสนใจแต่เรื่องของตัวเองไม่สนใจเรื่องของเธอเลยทำให้เบียงก้ารู้สึกรำคาญและเดินจากมาและดูเหมือนว่าตอนนี้แคทที่กินเหล้าไปหลายแก้วกำลังเมาได้ที่เลยทีเดียวถึงขั้นปีนขึ้นไปบนโต๊ะเต้นโชว์ผู้คนในงานจนพ่อหนุ่มแพทริกต้องลากตัวเธอออกมาจากงานแพทริกก็พยายามดูแลแคทที่กำลังเมาจนดูเหมือนว่าทั้งคู่จะเริ่มชอบกันมากขึ้นไปอีกตัดกลับมาที่งานขณะที่เบียงก้าไม่รู้ว่าพี่สาวของเธอนั้นหายไปไหนแถมยังโดนเพื่อนเธอทิ้งไปกับไอ้หนุ่มโจอี้เธอจึงต้องขอร้องให้พ่อหนุ่มเจมไปส่งเธอที่บ้านทางด้านแพทริกตอนนี้กำลังขับรถมาส่งแคทที่บ้านเมื่อถึงที่หน้าบ้านระหว่างที่ทั้งคู่นั่งคุยกันอยู่นั้นแคทก็ยื่นหน้าไปให้แพทริกจูบแต่แพทริกก็ตอบปฏิเสธแล้วก็บอกเอาไว้คราวหน้าแล้วกันนะน้องแม่สาวแคทก็ทั้งงอนและงงแล้วก็ได้เปิดประตูลงจากรถไปทางด้านพ่อหนุ่มเจมส์ก็ขับรถมาส่งเบียงก้าถึงหน้าบ้านเขาตกอยู่ในอาการซังกะตายที่รู้ว่าเบียงก้าไม่เคยรู้สึกชอบเขามาก่อนเลยเขาตัดพ้อกับเธอว่าเขาพยายามช่วยเหลือเธอมาตลอดเป็นคนสวยก็ไม่เห็นจะต้องมาทำเหมือนคนอื่นเป็นผักปลาฉันนั้นชอบเธอมาตลอดคอยปกป้องเวลามีคนอื่นพูดถึงเธอในทางที่ไม่ดีเบียงก้าที่ได้ฟังจึงคว้าหมับเข้าที่หน้าของพ่อหนุ่มเจมส์ดึงปากเขามา mouth to mouth แลกเปลี่ยนของเหลวกันตามระเบียบจากนั้นเธอก็เดินลงจากรถไปโดยไม่พูดอะไรพ่อหนุ่มเจมส์ดีใจอย่างกระถูกหวยในที่สุดความพยายามของเขาก็เป็นผลวันต่อมาขณะที่แพทริกกำลังนั่งคุยกับเจมส์อยู่ที่ริมสนามบอลเจมส์ก็ได้มาบอกกับแพทริกว่าตอนนี้ความรักของเขานั้นสมหวังแล้วส่วนตอนนี้แคทก็ดูเหมือนจะยังหัวเสียจากการที่เธอถูกปฏิเสธการจูบจากแพทริกต่อมาไอโจอี้ก็มาชวนเบียงก้าไปที่งาน prom แต่เธอก็บอกว่าเธอไปไม่ได้ถ้าพี่สาวของเธอไม่ไปไอโจอี้ก็บอกว่าปล่อยให้เป็นหน้าที่ของมันเองโจอี้ก็มาจ่ายเงินจ้างแพทริกเหมือนเดิมตอนแรกแพทริกก็ปฏิเสธที่จะรับเงินแต่โจอี้ก็เสนอเงินเพิ่มขึ้นให้อีกเขาจึงตัดสินใจรับเงินนั้นไว้หลังจากนั้นแพทริกก็พยายามมาตามง้อแคทแต่ดูเหมือนแคทก็จะยังไม่หายงอนเขาจึงยอมลงทุนยัดเงินภารโรงและร้องเพลงง้อแคทต่อหน้าผู้คนทั้งสนามบอลจนเขาถูกอาจารย์ฝ่ายปกครองจับตัวไป แต่แคทก็ตามมาช่วยทำให้แพทริกนั้นหนีออกมาจากห้องคุมความประพฤติได้ หลังจากนั้นทั้งคู่ก็ไปเที่ยวเดทกัน ความรักก็เริ่มผลิบาน และแพทริกก็มาชวนแคทให้ไปงาน prom กับเขา เดิมทีแคทก็เป็นคนที่ต่อต้านสังคมอยู่แล้ว เธอจึงสงสัยว่าทำไมแพทริกต้องมาตื้อเธอให้ไปงาน prom อยู่เรื่อย นี่มีใครมาจ้างเธอมาตื้อฉันหรือเปล่า แพทริกอ้ำอึ้งแล้วก็ตอบปฏิเสธไป แต่แคทก็งอนจนเดินหนีเข้าบ้านไป ต่อมาเบียงก้าก็มาขอพ่อเธอไปงาน prom แต่พ่อของเธอก็ยืนยันการใช้กฎเดิม ถ้าแคทไม่ไปเธอก็ไม่ได้ไป เบียงก้าผิดหวังมานอนเซ็งอยู่ในห้อง ตอนนั้นแคทก็เดินเข้ามาคุยกับน้องสาวของเธอ และก็เล่าความลับของเธอให้ฟัง ว่าจริงๆ แล้วแคทและโจอี้เคยคบกัน หลายปีก่อนหลังจากที่แม่ของพวกเธอตาย ไอ้โจอี้ก็ได้ฟันแคทและทิ้งไป จนทำให้เธอกลายเป็นคนต่อต้านสังคม และพยายามทำให้เบียงก้าไม่พบกับประสบการณ์เลวร้ายเหมือนเธอ แต่เบียงก้านั้นไม่เห็นด้วย เธอไม่อยากถูกขังอยู่ในบ้าน เธออยากออกไปเรียนรู้เรื่องราวชีวิตด้วยตัวของเธอเอง หลังจากนั้นแคทก็มานั่งไตร่ตรองคำพูดของน้องเธอ เธอจึงยอมตกลงไปงาน prom พอถึงวันงานเจมส์ก็มารับเบียงก้าไป และพอแคทมาถึงที่งานเธอก็ได้พบกับแพทริก เธอก็ได้ขอโทษแพทริกที่ก่อนหน้านี้เธอระแวงและก็ได้งอนแพทริกไป ในงานแพทริกก็ได้ทำเซอร์ไพรส์ให้กับแคท เขาได้ไปเชิญวงดนตรีโปรดของเธอมาเล่นที่งาน prom ทำให้แคทประทับใจในตัวแพทริกเป็นอย่างมาก ระหว่างที่ทั้งสองคนเต้นรำกันอย่างสนุกสนาน อยู่ดีๆไอ้โจอี้ก็เดินเข้ามาหาแพทริก แล้วก็มาบอกว่าเบียงก้ามาทำอะไรกับไอ้เจมส์ฉันไม่ได้จ้างนายให้พาแคทมาแล้วก็โดนไอ้หมอนั่นมันตัดหน้านะ ในที่สุดแคทก็ได้รู้ความจริง ว่าแพทริกรับเงินจากโจอี้หนุ่มที่เธอเกลียดมากที่สุด ให้มาจีบเธอเพื่อเปิดทางให้กับน้องสาว แคทได้ยินดังนั้นก็เดินหนีแพทริกออกไปจากงาน แพทริกก็ได้รีบตามเธอไป ตอนนั้นเองโจอี้ก็ได้ไปพบกับคู่ของเจมส์และเบียงกา มันก็เลยเดินเข้าไปต่อยหน้าเจมส์จนล้มลงไปกองอยู่กับพื้น เบียงกาที่เห็นเหตุการณ์จึงเดินเข้ามาจัดการกับไอ้โจอี้ ชกเข้าไปที่ดั้งของมันแก้แค้นให้แฟนของเธอ แล้วก็แทงเข่าเข้าไปที่หำของมันจนมันลงไปนอนโอดครวญอยู่กับพื้น หลังจากวันนั้นแคทก็เก็บตัวอยู่แต่ในบ้าน เบียงกาก็มาขอบคุณพี่สาวของเธอ ที่ยอมไปงาน prom เป็นเพื่อนเธอ หลังจากนั้นพ่อของเธอก็เดินเข้ามา และถามเกี่ยวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นที่งาน prom พ่อของเธอก็ได้พูดกับเธอว่า ที่พ่อต้องเข้มงวดกับลูกแบบนี้ เพราะมันทำใจยากที่ต้องเห็นลูกๆโตขึ้น ดูแลตัวเองได้และคนเป็นพ่อนั้นหมดความจำเป็นไป และวอลเตอร์ก็ได้บอกข่าวดีกับแคทว่า เขาตัดสินใจอนุญาตให้แคทไปเรียนที่ต่างเมือง และเขาจ่ายค่าเทอมให้เธอเรียบร้อยแล้ว แคทดีใจขอบคุณพ่อของเธอเป็นการใหญ่ วันต่อมาขณะที่นั่งเรียนอยู่ในวิชาวรรณกรรม แคทก็ได้อาสาออกไปอ่านบทกลอนที่เธอแต่งขึ้นที่หน้าชั้นเรียน บทกลอนที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องราวของเธอและแพทริก แม้ว่าแพทริกจะทำผิดต่อเธอมากเพียงใด แต่เธอก็ทำใจโกรธเขาไม่ลง แคทก็ได้ร้องไห้ออกมาระหว่างอ่านกลอน หลังจากเลิกเรียนแคทเดินกลับไปที่รถ ก็พบว่ามีกีตาร์ตัวหนึ่งตั้งอยู่ในรถของเธอ และแพทริกก็โผล่ออกมา บอกว่านี่คือของขวัญแทนคำขอโทษ เขาได้ใช้เงินทั้งหมดที่ไอโจอี้ให้มา ไปกับการซื้อกีตาร์ตัวนี้ เพราะว่าเขารู้ว่าความฝันของแคทก็คือการมีวงดนตรีเป็นของตัวเอง และเขาก็บอกรักเธอ ทั้งคู่จึงกลับมาคืนดีกันอีกครั้ง และหนังก็จบลง เป็นยังไงกันบ้างครับกับหนังเรื่อง 10 Things I Hate About You หนังโรแมนติกคอมเมดี้ที่มีดาราดังสมัยอ้อๆมาให้เราเห็นหน้า ไม่ว่าจะเป็นดาราหนุ่มมากฝีมืออย่างฮีทเลดเจอร์ที่คุ้นหน้าคุ้นตาจากบทโจ๊กเกอร์ใน The Dark Knight ที่ถึงแม้นักแสดงหนุ่มคนนี้จะจากไปแล้ว แต่ผลงานของเขาที่ฝากไว้ก็ยังคงอยู่ แล้วเรื่องราวความรักของเพื่อนๆล่ะครับเป็นยังไงบ้าง มีคู่ไหนที่ตอนแรกคิดว่าจะจีบกันเล่นๆ แต่ดันลงเอยตกร่องป่องชิ้นอยู่กันยาวบ้างหรือเปล่า คอมเมนต์เล่าเรื่องราวความรักให้ผมฟังบ้างนะครับสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้ ออกฉายครั้งแรกเมื่อปี 1999 ได้คะแนนจากเว็บ IMDB ไปถึง 7.3 คะแนน และคะแนนจากเว็บไซต์ Rotten Tomatoes สูงถึง 69%ก่อนจากกันก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และเข้าไปดูสปอยหนังก่อนใครได้ใน Facebook Page GU Channel แล้วกลับมาพบกันใหม่ได้ในตอนต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีเด้อ